เลื่อนนาฬิกาปลุกในตอนเช้าไม่ดีต่อสุขภาพ เชื่อว่าหลายคนปัจจุบันต้องเลื่อนนาฬิกาปลุกเพื่อตื่นไปเรียน หรือทำงานหรือกิจวัตรประจำวันต่างๆก็ตามแต่ และเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกเพียงแค่ครั้งเดียว แต่มักจะเลือกตั้งปลุกย้ำหลายๆรอบโดยมีระยะเวลาห่างกัน สิบห้า นาทีบ้าง ยี่สิบ นาทีบ้าง ที่เรียกว่าการปลุกแบบระบบสนูซ ซึ่งก็คือระบบการปลุกให้ตื่นเป็นระยะๆ แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าการปลุกเช่นนี้มีผลเสียต่อร่างกายและการทำงานของฮอร์โมนในร่างกายมากเลยทีเดียว สนูซคืออะไร การปลุกแบบระบบสนูซ ซึ่งก็คือระบบการปลุกให้ตื่นเป็นระยะ โดยมีระยะเวลาห่างกันแล้ว แต่เราจะตั้งเพื่อให้ไม่เผลอหลับยาวจนลืมตื่น ส่วนใหญ่คนที่ใช้ระบบการปลุกแบบนี้มักคิดว่าปลุกเพื่อไม่ให้ร่างกายตื่น และขอนอนต่ออีกนิดเพื่อให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งจะได้สดชื่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันกลับส่งผลเสียต่อร่างกายแทน เลื่อนนาฬิกาปลุกในตอนเช้าไม่ดีต่อสุขภาพอย่างไร โดยปกติแล้วระบบการทำงานของร่างกายนั้นเรามีระยะเวลาการทำงานของตัวมันเองอยู่แล้ว ซึ่งตัวเองที่ควบคุมการทำงานของร่างกายนั้นคือฮอร์โมนต่างๆ อย่างเช่น ในช่วงเวลากลางคืนร่างกายจะหลั่งสารเมลาโทนินออกมาก่อนที่เราจะตื่นขึ้นมา ระบบร่างกายก็จะเตรียมพร้อมให้เราจะตื่นหนึ่งชั่วโมง โดยที่ร่างกายของเรานั้นค่อยๆปรับฮอร์โมนให้สูงขึ้นและเริ่มหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา นั่นคือการขณะนั้นถือการปลุกแบบสนูซนั้นถือเป็นการรบกวนวงจรการทำงานของร่างกายของเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากการที่เราตื่นขึ้นมาและกลับไปนอนต่อนั้น เป็นเหมือนการทำให้ร่างกายของเรากลับเข้าสู่กระบวนการนอนอีกครั้ง ดังนั้นการที่เราหลับๆตื่นๆจะส่งผลให้ร่างกายเตรียมร่างกายในการที่ตื่นแบบปกติก็จะไม่เกิดขึ้น เป็นเพราะสาเหตุนี้เองส่งผลเสียต่อร่างกายของเราทำให้เรารู้สึกเหนื่อยไม่สดชื่นและไม่มีความกระปรี้กระเปร่านั่นเอง ฉะนั้นหากเราอยากมีสุขภาพที่ดีก็แค่เข้านอนเป็นเวลาและตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกวันไม่เว้นแม้แต่วันหยุด เพราะเมื่อร่างกายของเราคุ้นชินกับระบบการนอนการตื่นของเราแบบนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีนาฬิกาปลุกอีกต่อไป เพราะร่างกายของเราจะตื่นเองโดยธรรมชาติ นอกจากนี้ยังทำให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่นไปพร้อมๆกับการเริ่มต้นวันใหม่อีกด้วย